ลัดช็อต มาดิครับ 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 อ้าวตกตายเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย magic magic เดี๋ยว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 เกม Murder ดีกว่า เราไปเล่นมินิเกมอื่นกันดีกว่านะทุกคนนะ อืม อ่า เล่นอี โอเค สกายวอลแคทเหรอ คืออะไร ปลาโป่งเหรอ ลองเล่นคนเดียวหน่อย โอ้ โรยอ่า อืม random เนี่ยแบบ random level หนึ่งเฮ้ย เลเวลสาม เลเวลหนึ่ง เฮ้ย เราไป เอ่อไปดิ เฮ้ย ไปเรือสนุกดีกว่า ตก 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 เวรกรรม เรียบร้อย ไม่โดน ยังไม่ได้เจ้าโดนเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ อันนี้คืออะไร เฮ้ย กดไม่ทัน โอเค กดทันอยู่ อ่า มิทีม อ๋อ สี คิดว่าคืออะไร สี เป็นสีอะไรอะ ชมพู ชมพูเข้มมั้ง น่าจะใช่ น่าจะสีชมพูเข้ม ขอซึกก่อนหน่อย ขอซึกก่อนหน่อย เฮ้ย ไม่ได้อะไร ได้พวก เอ่อ พวก เอ่อ สฮอช สฮอช ภาษา ภาษาอังกฤษ เอ่อ ภาษาอังกฤษวิบัติ <laughs> ไม่ โอเค ขุด ได้เกือบ เออ ได้เกือบขีบมา <laughs> เกือบขีบยังไง เกือบสวมเลย โอเค ได้มีดมา มีด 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 โอ้ มีดกระโปก โอ้โห ได้รองเท้าขาดมาอีกแล้ว ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่ชาร์จเลย ไฟ นี่ชาร์จ โอ้ ไฟดีกว่า โอ้ แต่มันลดไปหนึ่งอัน ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ เอาไป เอาไป ให้ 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 ขอหน่อย อันนี้ อันนี้ขอ อันนี้ขอ อืม จะถึงไหมนะวะ ไปดิ ถึงไหมนะสักพักตก ตกตาย แมว อ้าว ไม่ได้ซะแล้ว เดียว เดียวนะ เราจะใช้บล็อกอะไรต่อ เอ้า นี่ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย อุ้ย อะไรวะ อ๋อ ตกพื้น ไม่เก่งด้วย อยู่คนเดียว อืม ไปไปนี่ไปนี่ ไปเกาะกลางเกาะกลาง ว้าย ต่อบอลแบบเด็ก เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยต่อ อ่า เพิ่งหาเล่น ทำไงได้ ตับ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  เฮ้ย เกือบ เกือบ ขุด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  ขุด แทบไม่ต่างกันเลย ขอลูกธนูหน่อยสิ ลูกธนู ลูกธนู โห ไม่ได้ธนูให้ ไม่มีลูกธนูให้เลย พลิก หัวมา โอ้โห นั่นนี่เขาบวกกันอยู่ ก็ต้องเป็น last shot last shot มาดิครับ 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 อ้าว ตกตาย เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย magic magic เดี๋ยว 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 โอ้ โคตรเก่งอะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหม เก่งไหม โคตรเก่งเลยพี่ มาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ เอ้า อ๋อ ต้องวาง ลืมไป ระเบิดนี้ต้องวาง ต้องวางเอา อะไรวะ โอ้เฮ้ย ลาก่อน เอ้า เฮ้ย ได้ที่หนึ่งได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ได้ที่หนึ่งได้ไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ชูมือแบบไหนนะ เมื่อกี้แปลก โอ้โห น่าจะเป็นพลังของคนนั้นนะ น่าจะเป็นพลังของสกิน โอ้โคตรโหด ก็เก่งเกินนะครับ อืม เก่ง มันแปลกๆ มัน มันตายง่ายเกินไปหรือเปล่า ไป ไปได้โพไปอย่างดีเลย ตายซะแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไง เพชร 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 <coughs> เฮ้ย คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร ออ ออโต้ โห เพิ่มบล็อกมาให้เลย ขอเสื้อเกราะก่อนแล้วกันนะ โอเค อุ้ย เฮ้ย เกือบเตะ อย่าลงนะ เออ เกือบเตะ โดนกบเตะทิ้ง เออ เราตอนนี้เราอยู่สีอะไรวะ โอ้ สีฟ้า เราอยู่สีฟ้าวะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือได้อยู่ โอ้ย โอ้ ขอบใจ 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 โอ้โห แม่ง ทำบล็อกให้ใหญ่อย่างดี คือสุ่มของให้เราเลยใช่ไหมเนี่ย สุ่มกับคำว่าแรนดอม สุดยอด เฮ้ย ใครใช้มา ใช้ อันนี้ก็ใช้ โอ้ ค่าหนึ่งแล้ววะ ไม่ ไม่หนี อันนี้ต้องหนี อันนี้ต้องหนี ของไม่พอ ของ อุ้ย อุ้ย ของไม่พร้อมสู้เขา แต่ช่างมัน อ่า ตายว่าแล้ว มัน มันกดวิ่งแล้วมันเดินทำไมอ่ะ ไม่ไหวเลย อุ้ย ดูสิบห้าด้วย เวลสามเอง โอเค เออ เมื่อไหร่เราจะได้เปลี่ยน skin สักทีเนี่ย skin นี้มันดูโหดเหี้ยมอำมหิตเกินไป มันดูแบบเดี๋ยวจะชนะทุกตา มันไม่ได้ มันมันได้ โอเคได้เสื้อ โอเค ขอบใจมากนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยสเกาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด กดไม่ติด เฮ้ย กดไม่ติด เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นไรเนี่ย มันกดไม่ติด โอ้ สโนว์ คาเมล เราฟาร์มก่อนเราก่อนดีกว่า อืม ก็เพจ เฮ้ย นั่นไงมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วเว้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมา มาแล้ว ตาย ตาย ตายแน่ ตายแน่ เออ เรียบร้อย มาผิดที่ผิดเวลาสักหน่อย โอ้ ไม่ไหวเลย ชับเน็ตเป็ดว่ะ โหดว่ะ ดาบเขาโหด ดาบเขาโหด แต่ก็มาผิดเวลานะ อืม ไม่ได้อะ ฝีมือยังไม่ถึงขั้นแล้วนะ อืม พูดงั้นแหละ ดวงดีเฉยรอด โอเค <coughs> โอ้ยอยากได้ลูกธนูไม่มี เอา ของดี โอ้ยอยากได้ Ender Pearl ไม่มี อยากได้ที่วาร์ป ลูกบอล Ender ทำไมแปลไทยรู้สึกน่ารักน่ารักวะ ไม่ใช่ลูกลูก Ender ดิ Ender Pearl ก็ก็ลูกเออก็ถูกอะ อะไรเนี่ยสับสนเลย เอ้ยหรือว่าเราแปลผิดวะอุ้ยเกือบตก เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยขอขอเกือบขอเกือบ เราจะให้เสื้อเกราะทำไมอ่ะ ว้าว ไม่ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาตก เฮ้ย เอาเดี๋ยว ตกสามคนเลยเหรอ อ่ะกูแถม อ่ะแถมให้ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เราก็โง่เหมือนกัน เดี๋ยวเรา อะไรวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเฮ้ยเดี๋ยวเป็นไร เฮ้ย มันจะโอ้สตีฟอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นสกินสตีฟเนี่ยไม่เข้าใจ อืม อ่าโอเค ขอจบคลิปแล้วกันนะครับบ๊ายบายแค่นี้แหละบ๊ายบายนะ